ท่านผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังรายการคุยข่าวกับบ่าวทิดหน่อยครับผมบ่าวทิดหน่อยเป็นผู้นำเสนอนี่แหละครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ช่วงนี้ครับ อย่าลืมครับพี่น้องบางคนสั่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวแก่กับดวงตามากครับตอนนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ ใหม่ล่าสุดนะครับ บ่ได้มีสปอนซงสปอนเซอร์หยังดอกแต่ว่า ค้นหาสอกหาอันดีๆมาให้พี่น้องพ้องไป ราคาบ่แพงจำได้ครับ เขาเอิ้นว่าชื่อว่า ไอ ไอ Care นะครับ ไอ ไอ Care ดูแลดวงตาของคุณจากเมกาวีแคร์ครับ แผงหนึ่งมีสิบเม็ดครับพี่น้องเป็นเป็นแผงอย่างดีนะครับบ่มีการปลอมปนเจือปนได้ เป็นแผงอย่างดี สิบเม็ดสองร้อยบาทครับ สิบเม็ดสองร้อยบาทนะครับสิบแคปซูลสิบเม็ดเนี่ยสองร้อยบาทดูแลดวงตาครับพี่น้อง ใส่ยาเกี่ยวแก่กับหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวแก่กับ ดวงตามาหลายยี่ห้อ ถ้ามันบ่ดีขึ้นนะครับหรือว่าดีบ่ดีขึ้นยังไงก็ลองเอา ไอ ไอ Care นะครับบ่มีขายทั่วไปได้พี่น้องไม่มีตามสถานีวิทยุทั่วไปไม่มีตามร้านค้าร้านขายยาทั่วไปนะครับ มีเฉพาะที่มิตรภาพเรดิโอที่ศูนย์คนรักสุขภาพนี่แหละครับ ไอ ไอ Care ครับ แผงหนึ่งสิบเม็ดสองร้อยบาทเท่านั้นเองครับไม่แพงอย่างที่คิด รับทานเช้าเย็นเช้าเย็น หลังอาหารทันทีหรือว่าพร้อมกับอาหารก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงอันนี้ประกาศให้พี่น้องได้รับทราบกัน มีสารลูทิน สาร แคลรี่อะไรน้อยๆนี่แหละครับมีหลายอย่าง จับไปซื้อภาษาอังกฤษพี่น้อง อยากได้รถไถจอห์นเดียร์ครับตอนนี้คูณทวีแทรกเตอร์นะครับขยายสาขาไปที่อำเภอหนองเรือ นี่แหละพอแยกทางผ่านเราไปจากหน่อยหนึ่งก่อนถึงโรงงานน้ำตาลนะครับก็จะเจอโชว์รูมใหม่กำลังก่อสร้างอยู่ของคูณทวีแทรกเตอร์ มีเงื่อนไขดีๆรับได้เลยนะครับที่อำเภอศรีบุญเรืองครับสาขาใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับคูณทวีแทรกเตอร์ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง เส้นทางภูเวียงศรีบุญเรืองนี่แหละครับตอนนี้รถไถจอห์นเดียร์ซื้อคันหนึ่งแถมทองคำทันทีนะครับ บอกว่าฟังจากมิตรภาพเรดิโอ รับของสมนาคุณเพิ่มเติม พร้อมกับรับส่วนลดเป็นกรณีพิเศษครับเงื่อนไขดีๆที่คูณทวีครับสามเดือนผ่อนครั้งหนึ่งหกเดือนผ่อนครั้งหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งผ่อนครั้งหนึ่งครับซื้อผ่านธกสซื้อผ่านธนาคารกรุงไทยหรือจะซื้อผ่านคูณทวีแทรกเตอร์โดยตรงเลยก็ได้ครับดอกเบี้ยถูก มีเงินไม่ถึงแสนก็เอารถมาขับได้นั่นคือจอห์นเดียร์ครับรุ่นใหม่ล่าสุดแต่ว่าราคาถูกสุดครับที่คูณทวีแทรกเตอร์ อะไรมีครบพร้อมทุกอย่างไม่ต้องกลัวว่าอะไรไม่มีครับเพราะว่าเรามีคูณทวีอะไหล่ยนต์ support เป็นรองรับอะไหล่ทุกชิ้นทุกอย่างทุกยี่ห้อรถทุกอันไปที่คูณทวีอะไหล่ยนต์ครับสอบถามติดต่อเพิ่มเติมเฮียคมสันได้ที่โทรศัพท์ศูนย์ สี่ สอง สาม ห้า สาม เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สอง สาม ห้า สาม เก้า หนึ่ง แปด แต่ถ้าต้องการโทรศัพท์มือถือ เอาวางไว้ก็โทรได้ครับ มี small talk พร้อม ติดต่อที่ภูเวียงโมบายแอนด์เซอร์วิสครับ ศูนย์ซ่อมศูนย์จำหน่าย ที่มาตรฐานครบวงจร อยู่ในตลาดบกสเก่านะครับ ติดกับร้านถ่ายรูปแฟนคัลเลอร์แลบหรือว่าร้านเจโบนะครับ ติดต่อได้ นั่นคือภูเวียงโมบายแอนด์เซอร์วิสโดยช่างผู้คุณเชษฐาจินดามน ซื้อตอนนี้มีของสมนาคุณมากมาย บอกว่าฟังจากมิตรภาพเรดิโอ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ของสมนาคุณมากมายครับ ทั้งเสื้อทั้งปฏิทิน แจกกันเห็นๆครับ ไม่ต้องจับฉลากภูเวียงโมบายแอนด์เซอร์วิสครับ ตอนนี้เบิร์ดมอเตอร์เซลมีโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ มีเงิน สามหมื่น ดาวน์รถยนต์ได้ไม่ได้ครับ ไปเลยครับที่เบิร์ดมอเตอร์เซล ดาวน์น้อยผ่อนสบายๆครับ รถยนต์มือสองจำหน่ายรถยนต์มือสองรับซื้อรถยนต์มือสองทั้งรถเก๋งรถกระบะ จัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์ให้ครบให้ครบพร้อมนะครับครบพร้อมเลย หรือว่าจะ ตกแต่งรถก็มี เบิร์ดอะไหล่ยนต์เบิร์ด มอเตอร์เซลเบิร์ดประดับยนต์ครบพร้อมครับ ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับทางแยกไปอำเภอภูเขียวนี่แหละครับเบิร์ดมอเตอร์เซลอยู่ซ้ายมือไฟแรก ไฟแดงแรกแล้วก็อยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็ที่ อีกสาขาครับทางไปตลาดโนนหันอำเภอชุมแพครับโนนหันหรือโนนทัน โนนหันเนาะอำเภอชุมแพสอบถามโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า บุ้ยบ่อไทยไหม มาอำเภอภูเวียงครับ ถ้าต้องการอุปกรณ์การเกษตรกับเอกอนันต์เด้อ เครื่องสูบน้ำครับ สายยางสายพรมส่งน้ำมีครบ หรือว่าจะเป็นท่อแป๊บท่อ พี วี ซี ครับ สูบน้ำใส่ให้อ้อย สูบน้ำจากบาดาลก็ปั๊มน้ำซาบดะเด้อครับ ดึงขึ้นมาได้สูงส่งไปได้ไกลได้แห้งครับ ไร่อ้อยคอยรัก ก็ต้องไปครับ อุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างเอกอนันต์ ตอนนี้มีของสมนาคุณมากมายครับ ราคาไม่แพงนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างราคาไม่แพง อยู่ข้างธนาคารออมสินอำเภอภูเวียงเท่านั้น ที่อื่นไม่ใช่ครับ เอกอนันต์มีที่เดียวครับ ข้างธนาคารออมสิน อยู่ใกล้ๆกับธนาคารออมสินนั่นแหละกับว่ามันติดกัน เอฟ แปด อยู่หมองนี้แหล้วครับมองเสาโทรศัพท์องค์การโทรศัพท์ ที โอ ที ภูเวียงนั่นแหละครับ เอกอนันต์เกษตรยนต์